ใครกำลังมองหาเหรียญแมว ต้อง Easy Card ง่าย สะดวก รวดเร็ว แถมยังใช้แค่เลข UID ที่สำคัญถูกสุดๆ สามารถกดที่ลิงก์ใน description ใต้คลิปนี้ได้เลย สวัสดีครับ LuckyM มากันแล้วนะครับสำหรับ patch 2.0 วันนี้ผมจะพาทุกคนไปปลดการ์ดกัน ปลดการ์ดเนี่ยมันมีอยู่ 2 วิธีนะครับที่สามารถที่จะทำได้ก็คืออย่างแรกเนี่ยเราก็ไปตี monster ตัวนั้นให้การ์ด drop นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวที่เข้ามาใหม่กี่ตัว เราก็ต้องไปตีให้ drop ทุกตัวเลยนะครับอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายแล้วก็ใช้ตังค์นะเราต้องแก้ปัญหาโดยการใช้ตังค์นะครับก็คือการสุ่มการ์ดใน King Polling นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาไปสุ่มแบบรัวๆกันเลยกี่ใบก็แล้วแต่เดี๋ยวเราไปดูกันในวันนี้นะครับใครที่กำลังมองหา Emulator ดีๆ สักตัวหนึ่งนะครับในการเล่นเกม Ragnarok M Eternal Love ใน patch ที่ 2.0 สามารถดูได้ที่ Nox Player ได้นะครับ Nox Player ตัวนี้สามารถที่จะเปิดได้หลายจอด้วยนะครับ เราก็เลือกได้นะสำหรับใครที่เล่นหลายๆจอนะครับก็ตอบโจทย์ค่อนข้างดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูตัวดาวน์โหลดนะครับให้อีกทีหนึ่งด้วย เข้าไปที่ Google พิมพ์ Nox Player จะเจอกับการดาวน์โหลดโปรแกรมได้ทั้ง PC แล้วก็ Mac ด้วย เรากดคลิกเข้าไปนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งเวอร์ชันปกติ แต่ว่าตอนนี้มีเวอร์ชันสำหรับ Ragnarok M ใน patch 2.0 โดยเฉพาะเลย เดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์ใต้ description นี้ไว้ให้ สามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลย มาดูกันนะครับว่าในวันนี้ผมจะพาไปสุ่มการ์ดทั้งหมดกี่ใบนะครับ ตอนนี้ผมมีการเก็บการ์ดคร่าวๆมาบ้างแล้ว เดี๋ยวอันตัวพวกนี้การ์ดฟ้าการ์ดเขียวเนี่ยเดี๋ยวผมจะสุ่มทุกใบเลยนะ อันนี้น่าจะมีสัก56 60 70 ใบได้อยู่นะครับ อันนี้ก็ 40 50 60 ประมาณสัก 70 ใบอยู่นะตอนนี้นะครับที่จะใช้ในการสุ่ม แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปซื้อ Exchange มาเพิ่มด้วย ผมก็จะซื้อเป็นการ์ดขาวก่อน แล้วก็มาสุ่มเป็นการ์ดเขียวด้วยนะครับ เราก็เลือกซื้อการ์ดที่ถูกๆมา อันนี้ผมมาสัก 30 ใบแล้วกันนะครับ ก็จะมีประมาณสัก100 กว่าใบแล้วที่เราจะสุ่มกันในวันนี้นะ ก็ลุ้นๆกันไปนะครับ อันนี้คือวิธีทางลัดเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูการ์ดกันก่อน ตัวนี้มีการ์ดใหม่เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่จะปลดการ์ดหรือว่าปลดการ์ดยังไม่เยอะ ปลดการ์ดยังไม่ครบ สามารถที่จะมาสุ่มตัว King Polling นี้ได้นะครับการ์ดใหม่ตัวนี้ประมาณ 1.9 ล้าน สามารถฝากแล้วก็ปลดล็อกเผ่าแมลงบวก 1% ตัวนี้ดีมากนะครับปลด ATK 3 ผมอยากได้พวกปลด ATK นี่แหละที่จะมาสุ่มในวันนี้นะบางการ์ดบางใบใครยังไม่ได้ก็สามารถมาสุ่มได้เช่นเดียวกันตัวนี้เหมือนกันนะครับอีกตัวหนึ่งที่เป็นการ์ดฟ้าแล้วปลดล็อก ATK 3 ส่วนใหญ่เป็นการ์ดฟ้าหมดเลยนะที่ปลดล็อก ATK อันนี้ฝากนะครับได้ MATK 3 กันด้วย แล้วก็จะมีการ์ดเขียวที่เข้ามานะครับ ไหน การ์ดเขียวอีก2ใบนะครับที่เข้ามาก็จะเป็นใบนี้ผมมีปลดล็อกไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะเมื่อวานฟาร์มแล้วก็ drop เรียบร้อยนะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถที่จะได้รับนะครับในการปลดการ์ด เราก็ต้องไปทำกันนะเยอะๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวการ์ดนะครับแต่ว่าประเด็นสำคัญคือเราจะสุ่มนี่แหละจะช้าเราก็เอาภาพเคลื่อนไหวสักหนึ่งอันก่อนละกันให้ดูแล้วเดี๋ยวนอกนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเป็นการปลดแบบไม่ใช้เอฟเฟกต์แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวนานกันไปนะครับ ไปเรามีเท่าไหร่จะสุ่มให้หมดอันนี้ก็เป็นการได้การ์ดเขียวนะเราก็สุ่มลุ้นการ์ดเขียวนี่แหละนะครับที่เราเอาสีขาวมา โอ้โหได้เมนแบตนะครับตัวนี้สำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นก็สามารถมาสุ่มตัวนี้เพื่อที่จะปลดล็อกเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับในการปลดล็อกของการ์ด ก็ยังไงก็ต้องมาสุ่มอยู่แล้วนะในส่วนของตรงนี้นะครับ ไปเราก็ได้โฮลองมา ทำไปเรื่อยๆนะครับ อีกสักครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราปิดเอฟเฟกต์กันแล้วจะได้ว่องไวขึ้นนะครับถ้าเกิด มันยังไม่ได้ปลดที่เราต้องการนะเดี๋ยวเราจะซื้อมาเพิ่มปลดใหม่ เพิ่มอีกด้วยนะครับ ไปคราวนี้แหละไปรัวๆมันน่าจะมีการแบบว่ากดทีเดียวแล้วก็ได้มา รวดเร็วเลยอย่างนี้นะ ไอเค นะพอปิดเอฟเฟกต์ก็ว่องไวขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ดูว่าวันนี้จะได้การ์ดใหม่หรือเปล่านะทุกคน อันนี้ตกใจนึกว่าเป็นการ์ดลูกตาสีแดงนะผมหามานานแล้วไอ้ตัวลูกตาสีแดงเนี่ย โอเคการ์ดขาวหมดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการ์ดเขียวกันบ้างไปกันต่อนะ การ์ดใบไหนแพงๆก็เก็บไว้ก่อนนะเพื่อเอาไปขายได้แล้วก็เอามาสุ่มต่อได้นะครับ ยังไม่ออกเลยนะ นี่เราสุ่มไปประมาณสัก เป็น10ทีแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไม่ออกสงสัยต้องมีเพิ่มแล้ว ไม่ออกนะ ไปกันยาวๆนี่แหละ เอ้ย ไข่ Thunderfire เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่ออกเลยล่ะ มีแต่การ์ดที่ผมได้รับแล้วด้วยนะ โอ้โห ไม่ยอมมา ไม่มา นี่เราสุ่มไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย เราก็ลืมนับนะ ได้ไหม ไม่ได้ มีการ์ดใบไหนที่ ยังไม่ปลดมั้งไหมเนี่ย ที่มาเมื่อกี้ เดี๋ยวลองดูซิ ลุ้นๆเผื่อจะมีการ์ดไป <laughs> ไม่มีเลยนะ ของผมปลดเรียบร้อยนะครับ นอกจากที่เราเนี่ย สุ่มได้รับแล้วนะครับ มันยังมีโอกาสตัว Fragment ด้วยนะนี่นะครับ ก็ สามารถที่จะ เอามาเพิ่มนะครับ แล้วอีกอันนึงที่ได้รับจากการที่จะสุ่ม King Poling ตัวนี้ก็คือ การได้โนแลนนะครับ ต่อการหมุน1ครั้งจะได้โนแลน1อันนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาไปเปิดการ์ดบอสได้ต่ออีก ก็สุ่มยับยับกันไป ไม่ยอมออกแฮะ โซเยอร์สเกเลตัน โอ้นี่เราสุ่มไปกี่รอบแล้วเนี่ยอยากรู้มากเลย เฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นการ์ดกิจกรรมนะครับ ตัวนี้ เฮ้ย ของผมยังไม่มีด้วยแล้วยังไม่ปลดด้วยนะครับ กิจกรรมตัวนี้ดีมากๆ ได้ ATK 3 เพิ่มมาอีก โอ้โห สบายแล้วตัวนี้ อย่างน้อยเราก็ได้ ATK เพิ่มมานะในสมุดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถึงการ์ดฟ้ากันแล้วนะ อันนี้เราก็สุ่มการ์ดเขียววนกันไป เฮ้ยมาแล้วโอ้โหปลดได้1ใบแล้วนะครับ1ใบเรียบร้อยแต่ว่าการ์ดนี้ไม่ได้ปลดอะไรนะก็คือเป็นการ์ดที่ปลดเลือดเฉยๆนะครับ เฮ้ยมาแล้วอย่างน้อยมันก็มา1ใบแล้ว เป็นไงเราต้องมีความหวัง ฝากเข้าไปนะได้เลือดแล้วก็ได้ defense นะครับใบแรกเรามาแล้ว เราเริ่มมีความหวังขึ้นมาแล้ว เราต้อง roll อย่างมีความหวังแล้ว เราต้องใช้เงินในการแก้ไขปัญหานี่แหละเราจะไปนั่งฟาร์มเป็นสิบสิบวันได้ยังไงเราก็ซื้อการ์ดมาปลดกันแบบนี้ไปเลยนะครับ ใบนี้กี่ตังค์ดูสิ น่าจะติดขั้นต่ำนะถ้า 300,000 แบบนี้นะครับ ไป ตัวนี้ก็เป็นการ์ดกิจกรรมเช่นเดียวกันนะครับ ดูราคาการ์ดก่อนอันไหนที่แพงเราก็เอาไปขายได้นะ แล้วก็เอา ราคาขายตัวนั้นเอามาสุ่มการ์ดต่อไปนะครับ วันเดลเลอร์นะครับเราไปดู fragment กันก่อน เราก็สามารถแลกอีกได้อีก3ใบมาสุ่มอีก3ครั้ง ก็จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ้าวต้องเปิดก่อน เราสุ่มใบไหนได้อีก สุ่มมันให้หมดเลยแล้วกัน <laughs> ยอกใบไหนขายได้ก็เอาไปขายนะ ไว้ ใบนี้200,000 กว่า 200,000 กว่า อ่ะโอเคเราก็ไป เดี๋ยวนะเราการ์ดเขียวอีกสักรอบแล้วกันนะครับอันสุดท้ายแล้ว เอาอะไรดี อันนี้กี่ตังค์ อ่ะใช้ไปเลยแล้วกัน <laughs> คุกกี้เขียวนะครับ ไปเราไปกันที่การ์ดฟ้ากันต่อแล้วตอนนี้เราก็มีการ์ดฟ้าอยู่ประมาณสัก15 ใบถ้าจะได้นะครับเราก็ไปการสุ่มการ์ดฟ้ากันบ้างดูว่าการ์ดฟ้าเนี่ยจะออกหรือเปล่านะ อย่างน้อยเราก็ได้มา1ใบแล้วนะครับ มันมีโอกาสลุ้นปลดล็อกการ์ดใบอื่นที่ไม่ใช่การ์ดใบใหม่ด้วยนะครับ อุ้ยไอตัวนี้ อ๋อโอเคตัวนี้ก็แพงอยู่นะครับเป็นการ์ดกิจกรรมเช่นเดียวกันนี่แหละ ผมมีหมดทั้งหมดแล้วนะวันนี้ยังไม่ได้ปลดการ์ดใบไหนเป็นพิเศษเลยนะครับไหนใบนี้ปลดหรือยัง เรียบร้อยนะปลดเรียบร้อยแล้วแต่ 2M นะครับก็แพงอยู่นะใบนี้ ได้ไข่หมุนมาโอ้โหหมดแล้วนะครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะโลไปอย่างน้อยกี่ครั้งอ่ะ เกิน50ครั้งแน่นอนนะครับสำหรับการโลในครั้งนี้ ดูว่าเราจะได้อีกใบไหมวิเกือบได้นะครับ มันก็จะสามารถเอาการ์ดตัวนี้มาเปิดได้ด้วยถ้าเกิดเป็นสีเหลืองนะครับก็จะเป็นการ์ดสีฟ้า แต่ถ้าเกิดเป็นสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นการ์ดสีเขียวนะครับ วันนี้ก็ถือว่ามาเปิดการ์ดให้ดูแล้วกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้ปลดการ์ดนะครับใครที่กำลังจะปลดการ์ดหรือว่าหาการ์ดใบเก่าๆแล้วไม่อยากจะไปฟาร์มก็สามารถมาหมุนกับ King Poling ตัวนี้ได้นะครับอย่างแรกเลยก็คือเราเนี่ยได้ปลดแน่นอนถ้าเกิดเราสุ่มได้รับใบนั้นนะครับอย่างที่2เราได้โนแลนนะครับในการหมุนต่อ1ครั้งเนี่ยก็คือจะได้1โนแลนนะครับเพื่อเพิ่ม ความว่องไวในการเปิดการ์ดบอสของเราได้เช่นเดียวกันสมมุติวันนี้เรา roll ทั้งหมด50ครั้งนะครับอ๋อโอเคมันจะบอกอยู่นะครับว่าเรา roll ไปทั้งหมดกี่ครั้งแล้วแปลว่าที่ผม roll ไปเมื่อกี้ประมาณ48ครั้งนะครับในการหมุนออกไปก็ได้การ์ดมา1ใบแล้วแต่อันนี้มันอยู่ที่ดวงของแต่ละคนด้วยนะครับว่าจะได้มากน้อยขนาดไหนก็ยังไงลองไปสุ่มดูแล้วกันมันสามารถสุ่มได้ทั้งหมด3ตัวละครนะครับก็ ทั้งหมด150ครั้งต่อ1วันได้เลยนะครับใครที่มีงบใครที่อยากจะเปิดนะครับใครที่อยากจะปลดสามารถมาทำตัวนี้ได้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง LuckyM ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเผื่อคลิปใหม่ๆ จะได้รับชมกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ